ชาวบ้านชายแดนสระแก้วซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนในพื้นที่ที่ต้องเผชิญกับความเครียดและความไม่แน่นอนที่เกิดจากสถานการณ์ฉุกเฉินกำลังซักซ้อมแผนอพยพเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ความเต็มใจในการเตรียมความพร้อม ชาวบ้านหนองหญ้าแก้วซึ่งเป็นชุมชนในพื้นที่สระแก้วกำลังซักซ้อมแผนอพยพเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการรักษาความมั่นคงของชุมชนและผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วก็ได้เผยว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือการเตรียมความพร้อมไว้ล่วงหน้าซึ่งเป็นคำแนะนำที่มีความสำคัญมากในการรักษาความมั่นคงของชุมชนในพื้นที่ การซักซ้อมแผนอพยพ การซักซ้อมแผนอพยพนี้ได้มีความสำคัญเพิ่มเติม ในการเตรียมความพร้อมให้กับกลุ่มเปราะบางเช่นผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงและเด็กเล็กซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่ต้องการการดูแลและความสนใจมากยิ่งขึ้นในการซักซ้อมนี้ได้มีการจัดเตรียมเส้นทางและจุดรวมพลชัดเจนจัดตั้งโรงพยาบาลสนามรองรับเหตุฉุกเฉินและตรวจสอบอุปกรณ์และความพร้อมอย่างรอบด้านเพื่อมุ่งเน้นความปลอดภัยของประชาชนเป็นลำดับแรก การฝึกซ้อมแผนอพยพ การฝึกซ้อมแผนอพยพนี้ได้จัดขึ้นเพื่อจำลองสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนอำเภอโคกสูงซึ่งนำไปสู่การอพยพประชาชนจากสี่อำเภอไปยังศูนย์พักพิงจังหวัดสระแก้วซึ่งมีหน่วยงานภาครัฐและท้องถิ่นร่วมควบคุมการเคลื่อนย้ายและดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิด การซักซ้อมแผนอพยพในชุมชนหนองหญ้าแก้ว ในชุมชนหนองหญ้าแก้วผู้นำชุมชนได้นำชาวบ้านจำนวนห้าคนมาร่วมการซักซ้อมแผนอพยพเสมือนจริงตั้งแต่ยกสัมภาระที่จัดเตรียมใส่กระเป๋าไปยังหลุมหลบภัยในชุมชนและเข้าไปหลบในหลุมหลบภัยรอสัญญาณ จากนั้นเมื่อปลอดภัยก็ไปขึ้นรถเพื่อเคลื่อนย้ายไปยังศูนย์อพยพในพื้นที่ที่ทางการเตรียมเอาไว้ เมื่อถึงป้ายทางจุดพักพิงชั่วคราวที่ปลอดภัยในพื้นที่จังหวัดสระแก้วชาวบ้านที่ซักซ้อมอพยพมาต่างพากันยกกระเป๋าของตนเองลงจากรถพร้อมกับหยุดเวลาที่จับช่วงที่มีการเดินทางและพบว่าแค่บ้านหนองหญ้าแก้วเดินทางมาที่จุดพักพิงชั่วคราวในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว เก้าสิบแปด กิโลเมตร ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงสามสิบแปดนาทียี่สิบสี่วินาที หลังจากนั้นก็เข้าไปลงทะเบียนที่จุดอำนวยการโดยนำบัตรประชาชนมาลงทะเบียนด้วยก่อนจะถูกจำแนกชาวบ้านออกตามจุดที่มีการจัดเอาไว้เช่นผู้ป่วยผู้สูงอายุและสถานที่รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกในพื้นที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวในพื้นที่จังหวัดสระแก้วทุกศูนย์ทางฝ่ายความมั่นคงยืนยันมีความพร้อมหากเกิดสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นจริง การซักซ้อมและการเตรียมตัว นางสมพรเพชรจิตผู้ใหญ่บ้านหนองหญ้าแก้วได้บอกว่าการซักซ้อมนี้เป็นการฝึกทีมผู้นำและชาวบ้านเมื่อซ้อมเรียบร้อยแล้วจะมาประชาสัมพันธ์บอกชาวบ้านว่าใช้เส้นทางไหนและจุดหมายอยู่ไหน และให้เตรียมบัตรประชาชนเพื่อเอาไว้เข้าศูนย์พักพิงซึ่งกลุ่มที่อพยพเป็นกลุ่มแรกคือกลุ่มเปราะบางเช่นผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุ ทางชุมชนได้มีการซ้อมอพยพใหญ่ไปแล้วในช่วงก่อนเกิดเหตุการณ์ปะทะในเดือนกรกฎาคม และวันนี้เป็นการซักซ้อมเพื่อทบทวนว่ายังมีความรู้รอบตัวหรือไม่และพร้อมอพยพหรือไม่เพื่อให้ประชาชนตื่นตัวไว้โดยทางชุมชนเราจะมีไลน์กลุ่มเพื่อแจ้งการเตรียมตัวกับชาวบ้านว่าให้เก็บข้าวของมีค่าไม่ต้องเยอะและเอกสารสำคัญเตรียมไว้และหากมีหน่วยงานแจ้งให้อพยพก็จะแจ้งกลุ่มไลน์หมู่บ้านทันที ส่วนรถที่จะใช้ใครมีรถส่วนตัวก็จะไปล่วงหน้าก่อนส่วนใครไม่มีรถก็มาจุดรวมพลของหมู่บ้านเพื่อมาหลุมหลบภัยก่อนแล้วเมื่อปลอดภัยก็จะย้ายไปศูนย์อพยพโดยการซักซ้อมวันนี้ขณะเดินทางจะใช้ความเร็วประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อไปถึงที่หมาย ความรับผิดชอบและความพร้อมรับมือ นางคิมสิริอรุณวงศ์อายุ ห้าสิบหก ปีชาวบ้านในพื้นที่ได้บอกว่าวันนี้เธอมาพร้อมกับหลานสาวซึ่งตัวหลานสาวก็ติดตามสถานการณ์อยู่ตลอดเวลาพร้อมกับเก็บเสื้อผ้าใส่ไว้ ในกระเป๋าซึ่งเป็นผ้าขนหนูคู่ใจวันนี้ได้มีโอกาสซักซ้อมการอพยพเสมือนจริงจึงให้หลานสาวเข้ามาซักซ้อมในเหตุการณ์ดังกล่าวด้วย นางคิมบอกอีกว่าก่อนจะเดินทางมาซักซ้อมก็ทำทุกอย่างเหมือนจริงเก็บเอกสารสำคัญเก็บเสื้อผ้ายารักษาโรคก็ตื่นตัวกับสถานการณ์ตลอดเวลาชาวบ้านในพื้นที่ก็ไม่กังวลอะไรมากเพราะเตรียมความพร้อมแล้วแต่สิ่งที่กังวลใจไปกว่านั้นคือการใช้ชีวิตจะไปเลี้ยงวัวเก็บของป่าก็ไม่สามารถเข้าไปใกล้พื้นที่ที่กัมพูชายึดเอาไว้ได้เพราะเสี่ยงอันตรายจึงอยากให้ดำเนินการเคลียร์พื้นที่ให้เสร็จโดยเร็ว ความพร้อมรับมือของชุมชน การซักซ้อมแผนอพยพนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินซึ่งชุมชนในพื้นที่สระแก้วได้เตรียมความพร้อมอย่างดีและมีความพร้อมในการรับมือกับเหตุการณ์ที่